3 ไอเดียก๊อปปี้สูตรความรักที่ทำให้คุณมีความรักดีที่สุดนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นจิตวิทยาความรักนะคะหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้เรานั้นมีคนรักที่ดี เป็นคนดีๆ ให้ในชีวิตเรานะคะ แน่นอนว่าทางใต้คอมเมนต์นะคะ ก็จะมีสาวๆหนุ่มๆเนี่ยมาพร่ำบ่นถึงอดีตความรัก หรือกำลังพร่ำบ่นถึงความรักปัจจุบันที่ยังติดขัดอยู่นะคะง่ายนิดเดียวค่ะ การที่เราจะมีรักที่ดี หรือว่าเยียวยาสถานภาพความรักของเราให้ฟื้นฟูดีขึ้น และได้ในสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนะคะ ต้องเริ่มจากตัวเราเนี่ยต้องไปก๊อปปี้สูตรความรักของคนอื่นมาที่เขาประสบความสำเร็จนั่นเอง เพื่อที่จะเกาะเกี่ยวประสบการณ์ความสำเร็จนั้นให้กลายเป็นความสำเร็จของเราค่ะ คราวนี้เรามาเช็คดูนะคะว่าคุณมีอยู่แล้วนะคะ หรือว่ายังไม่มีใครยังไม่มีก็เสริมเข้าไปนะคะ ใครมีอยู่แล้วก็แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว รักษาความดีต่อไปเพื่อความรักโรแมนติกและดึงดูดคนรักที่ดีค่ะ 1. เชื่อมั่นว่ารักแท้มีจริง เชื่อมั่นว่าตัวเองมีรักแท้นะคนบางคนที่แบบบางทีมีสามีแล้วมีภรรยาแล้วยังรู้สึกเลยว่าคนที่อยู่ด้วยกันนะไม่ใช่รักแท้ประมาณว่าอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกัน ซึ่งตรงนี้เป็นความคิดที่ ยังไม่ใช่สร้างสรรค์ทำให้ความรักดีขึ้นนะคะ หรือไม่สาวโสดหนุ่มโสดก็จะรู้สึกว่าความรักแท้เป็นโลกของมายาคติที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง มีแต่ในนิยายเท่านั้น อาจารย์เปิ้ลอยากให้คุณปรับบุคลิกในการคิดใหม่นะคะว่า ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณมีรักที่ดี ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณมีรักแท้ คุณก็จะวนเวียนดึงดูดสิ่งที่ไม่ใช่เข้ามาทั้งที่ลึกๆ แล้วอาจารย์เปิ้ลสังเกตดูนะ คนที่ชอบพูดเกี่ยวกับความรักในแง่ลบเนี่ย ดูแล้วเขาเป็นคนขี้เหงาแล้วก็โหยหาความรักมาก แต่ปากแข็งหรือไม่ชอบพ่นเรื่องที่ตัวเองไม่ชอบ แล้วในที่สุดนะเขาก็ดึงดูดเหตุการณ์ซ้ำๆ เจอคนไม่ดีซ้ำๆ เพราะเขาเป็นคนที่สั่งจิต โปรแกรมจิตและลิขิตให้ตัวเองนั้นดึงดูดสิ่งที่ตัวเองมักคิดพูดทำอยู่เสมอเข้ามาในชีวิต น่ากลัวมากนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราไม่ชอบ อย่าไปคิด อย่าไปพูด อย่าไปทำ อย่าไปจินตนาการถึงค่ะ เพราะสิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นชีวิตเราแบบที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ เก็บประสบการณ์ดีค่ะ การที่จะก๊อปปี้สูตรความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดารา เป็นคนดัง เป็นตายาย เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในความรัก คุณไปก๊อปปี้มาค่ะ คุณไปดูมานะคะ โดยเฉพาะตัวอย่างความรักที่ดีว่า เอ๊ะทำไมนะเขาถึงมีความรักหวานๆทำไมเขาถึงมีความรักที่ดี ถ้าคุณไม่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดี คุณจะไม่มีภาพความสำเร็จของความรักเนี่ยอยู่ในชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกได้นะคะ ในสื่อต่างๆ หนังสือก็ดี เพลงก็ดี เราเลือกได้ค่ะว่าเราจะอยู่ในโทนของความรักที่แท้จริง หรือว่าจะอยู่ในความรักที่อกหักผิดหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณโฟกัสว่าเฮ้ยฉันต้องมีคู่รักที่ดี ฉันต้องการความรักที่ดี ฉันต้องการรักแท้ ฉันต้องการคนรักที่แสนดีและอุ่น การที่คุณไปเสพสิ่งที่มันไม่ใช่เนี่ย มันยังทำให้คุณไกลรักแท้ค่ะ มันทำให้คุณไกลความรักที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ลองเปลี่ยนมาฟังเพลงโรแมนติกสิคะ ลองเสพเรื่องราวของดารา ดูหนังโรแมนติกนะคะทำอะไรโรแมนติกแล้วมีความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยฉันควรมีรักที่ดี มันก็จะเกิดการโน้มน้าวทางจิตวิทยาทำให้คนรักของเรานั้นตอบสนองเราในสิ่งที่เราต้องการ รวมถึงสาวโสดหนุ่มโสดนั้น ก็จะไปดึงดูดคนโรแมนติก คนดีเข้ามาในชีวิตทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอยู่บนสวรรค์นะคะ ที่ได้เสพความรักที่หวานหอมนั่นเองค่ะ ใครอยากได้ก็ลองดูนะคะ ใครไม่อยากได้ก็ผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ ต่อมา 3 ค่ะ คุณเชื่อหรือยังว่าคุณคู่ควร คุณคู่ควรกับคนที่ดีที่สุด คุณคู่ควรกับรักที่ดีที่สุด คุณคู่ควรกับรักโรแมนติก คุณคู่ควรกับคนที่ทำให้คุณนั้นมีความสุข ถ้าคุณไม่เชื่อน้อยเนื้อต่ำใจวาสนา แล้วก็บอกดูสิดูฉันสิ่งที่ฉันได้มาสิ เหมือนคุณไม่รู้สึกซาบซึ้งกับคุณสิ่งที่คุณมี เหมือนคุณไม่ได้เชื่อว่าคุณจะมี คุณก็จะไม่มีมัน เพราะว่าเป็นการตัดสินใจชีวิตไปแล้วว่าฉันไม่ได้คู่ควรกับผู้ชายที่ดี ไม่ได้คู่ควรกับผู้หญิงที่ดี ฉันไม่ได้คู่ควรกับรักดีๆ คุณก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆ มาตามความรู้สึกที่คุณด้อยค่าตัวเอง การที่คุณรู้สึกดูถูกตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่เรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับคนนั้น เราไม่คู่ควรแบบเนี้ย คือบ่อยง่ายโชคชะตาไม่ได้รังแกคุณ ผู้หญิงผู้ชายพวกนั้นไม่ได้เข้ามาทำร้ายคุณ แต่ที่เขาต้องปฏิบัติอย่างนั้น เพราะลึกๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่ด้อยค่าตัวเอง แล้วก็ดึงดูดคนเนี่ยมา confirm ว่าใช่เธอมันไม่มีค่า ถ้าคุณยังไม่เห็นค่าตัวเอง จะยังไม่มีใครเห็นค่าคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต เมื่อคุณตัดสินใจไปแล้วชีวิตก็จะเจอรักแท้นะคะ แล้วก็จะรู้สึกถึงความรู้สึกคู่ควร อาจารย์เปิ้ลเป็นคนหนึ่งนะคะ อกหักบ่อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความรักนะ ยังเสาะแสวงหา ยังมีความสุข ยัง enjoy กับการใช้ชีวิต แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตขาดนะคะ จะมีใครหรือไม่มีใครอาจารย์เปิ้ลก็มีความสุขตลอด เพราะลึกๆแล้วอาจารย์เปิ้ลไม่เคยด้อยค่าตัวเอง แถมยัง confirm ตัวเองว่าฉันคู่ควร ใครที่ต้องการรักแท้ ต้องการให้ความรักดีขึ้น ต้องการความรักโรแมนติก เขียนสิคะ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุด ฉันคู่ควรกับคนที่ดีสุด ฉันคู่ควรกับรักแท้ค่ะ เมื่อคุณเขียน คุณคิด คุณเชื่อ คุณอิน คุณล้างภาพลบไปหายไปให้หมด มันก็จะกลายเป็นว่ามีภาพดีๆขึ้นมาแทนที่นั่นเองค่ะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอทุกคนโชคดีในความรัก รักแท้มีจริงนะคะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตตาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะคะ เสกความรักที่ใจคุณเองก่อนค่ะ